สำหรับนโยบายนะครับของทางโรงเรียนนะครับก็ก็จะพัฒนาในทุกๆด้านนะครับไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ วิชาการนะครับกีฬาดนตรี นะครับหรือหรือแม้กระทั่งในทักษะอื่นๆ แต่ที่เป็นจุดเด่นของเราในตอนนี้ก็คือในในเรื่องของกีฬานะครับคือปัญจศีลัตกับแบดมินตันซึ่ง มีแมตช์การแข่งขันนะครับเราก็จะคอยสนับสนุนนะครับให้ลูกๆนักเรียนนะครับได้มีกิจกรรมหรือว่ามี แมตช์ที่จะไปแสดงออก
ในส่วนของการกีฬาแห่งประเทศไทยเรานะครับประจำจังหวัดนะครับเราก็ได้มีการ support สนับสนุนกับกีฬาปัญจักสีลัตอยู่แล้วนะครับซึ่งกีฬาประเภทนี้นะครับเป็นกีฬาความหวังของจังหวัดนะครับในการที่จะ สร้างเหรียญนะครับรางวัลนะครับที่ไปแข่งขันในรายการต่างๆให้กับจังหวัดนะครับโดย ทางการกีฬาเริ่มต้นจากเรื่องของโครงการนะครับเรามีโครงการที่รับงบประมาณจากกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาตินะครับว่าโครงการเตรียมนักกีฬาแข่งขันรอบระดับมหกรรมกีฬาระดับชาตินะครับก็มีการจัดสรรในเรื่องงบประมาณมาก็คือเรื่องของการเก็บตัวค่าเก็บตัวฝึกซ้อมนะครับถ้านักกีฬาที่ผ่าน เข้าไปแข่งขันในรอบระดับชาตินะครับนักกีฬาทุกคนก็จะมีค่าตอบแทนในการฝึกซ้อมเป็นรายวันนะครับโดยทั้งนี้ไม่เกิน เก้าสิบ วันในแต่ละครั้งนะครับแต่ละรายการทั้งกีฬาเยาวชนและก็กีฬาแห่งชาตินะครับ